อ่ะโอเคนะครับอ่ะหยอกคุณครูไป เดี๋ยวคุณครูครับอ่ามาที่ข้อสอบข้อแรกนะครับเป็นข้อสอบที่เคยนำเสนออยู่ในเพจแล้วเรียบร้อยนะครับก็มีคุณครูหลายๆท่านก็คิดได้ แต่คุณครูหลายๆท่านก็เสียงแตกอยู่สำหรับในโจทย์ข้อนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาลองค่อยๆพิจารณากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกมุมมองนะครับหรือวิธีการพิจารณาข้อสอบแนวนี้ด้วยนะครับว่าเอ๊ะถ้ามันเจอข้อสอบในนี้แล้วเราคิดแล้วอะแต่ว่ามันมันเหมือนไม่มีคำตอบนะครับหรือว่ามันหาคำตอบแล้วมันไม่ตรงช้อยเราจะมีวิธีการพิจารณาหรือจัดการอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับอากาศค่อนข้างเย็นครับวันนี้ที่เมืองเลยยังร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับก็เลยขออนุญาตทั้งจะเป็นไข้เรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มสามมา booster มานะครับก็เลยวันนี้ขออนุญาตทั้งสวมเสื้อแขนยาวด้วยแล้วก็ติวไปด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยเนาะคุณครูเนาะ เดี๋ยวมาดูข้อนี้นะครับมีคุณครูหลายๆท่านนะครับให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องของการคิดคำนวณตัวเลขพวกนี้นะครับเสียงแตกกันเลยทีเดียวครับในช่วงหนึ่งแต่ก็มีคุณครูหลายๆท่านที่แอบตอบถูกครับแต่ว่าก็แอบมุบมิบคำตอบนะฮะ แอบมุบมิบคำตอบไว้ครับไม่ให้ไม่ให้คนอื่นรู้ด้วยอ่านะฮะกลัวคนอื่นได้ไอเดียหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีคุณครูหลายๆท่านที่ เวลาที่คุณครูเห็นแล้วคุณครูแชร์แนวคิดอันนี้ผมก็ยินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ร่วมแชร์ไอเดียกันเผื่อเราจะได้เห็นมุมมองเนาะมีคุณครูแชร์ไอเดียแบบนี้ครับข้อนี้ผมขออนุญาตเอาไอเดียคุณครูบางส่วนนะครับที่ที่คิดมาแล้วมันมันเป็นตัวเลขที่เหมือนจะถูกแต่ยังไม่ถูกคุณครูลองมองตัวเลขนะครับตรงตรงนี้ทั้งหมดคุณครูอาจจะเห็นความสัมพันธ์ อะไรบางอย่าง นะครับอันดับแรกถ้าคุณครูมองแบบผิวเผินคุณครูก็อาจจะมองว่าอย่างนี้ครับ คุณครูมองว่าสามเนี่ยอ่าคือคือตอนนี้ถ้าเราดูในลักษณะตรงนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบบนกับบนหรือล่างกับล่างคุณครูสังเกตว่าล่างกับล่างก็ไม่น่าจะเป็นไปด้วยกันหรือไม่มีทางจะดำเนินการตามกันได้ถูกต้องไหมครับ แต่วิธีการนะครับคุณครูถ้าคุณครูมองสามแล้วคุณครูเอาไปกระทุ้งกับห้าแล้วคุณครูซิกแซกมาเป็นสิบห้ามันก็อาจจะมองว่าสามคูณสิบห้าอ่าสามคูณห้าแล้วได้สิบห้าได้อ่ามีคุณครูหลายๆท่านตอบเข้ามาแล้วขอบคุณครับ อ่าตอนนี้ผมขออนุญาตนำเสนอวิธีการที่คุณครูจะค่อยๆลองมองก่อนเนาะ ถ้าคุณครูมองต่อไปคุณครูเอาสามไปคูณเก้าแล้วคุณครูก็จะตบลงมาให้กลายเป็นเลขนี้มันก็มีโอกาสจะถูกอยู่ถูกต้องไหมครับตามความคิดแบบนี้ ต่อไปถ้าคุณครูจะทำแบบนั้นคุณครูต้องเอาสิบห้าไปคูณตัวนี้เพื่อให้มันลงมาเป็นคำตอบซึ่งคุณครูจะเห็นว่าถ้าคุณครูเอาสิบห้าไปคูณกับยี่สิบห้า มันก็จะไม่มีคำตอบที่อยู่ในช้อยละแปลว่ามุมมองที่เราคิดแบบนี้ ก็อาจจะตัดตกไปนะครับ ต่อไปมาดูอีกมุมมองหนึ่งผมค่อยๆอนุญาตค่อยๆพาคุณครูดูนะครับจะไม่เร่งมากนักวันนี้เนื่องจากว่าเป็นการติวเนาะมันไม่ได้ให้เป็นการฝึกทำโจทย์จริงดังนั้นขออนุญาตช้าๆนะครับเผื่อคุณครูท่านไหนดาวน์โหลดเอกสารแล้วทำรอเลยก็ได้นะครับวันนี้ผมมีเอกสารนะครับคุณครูอย่าลืมลองลองกดดาวน์โหลดออกมาแล้วคุณครูลองไล่ตามเลยก็ได้หรือทำตามหรือทำไปก่อนผมก็ได้เนาะวันนี้นะครับขออนุญาตแชร์ให้กับคุณครูทุกท่านแต่ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ให้ด้วยกันแล้วกันเนาะคุณครูเนาะอ่ะโอเคนะครับ ข้อนี้ถ้ามองอีกแบบหนึ่ง คุณครูลองหาวิธีการนะครับคุณครูอาจจะได้ แนวทางหรือเทคนิคนะครับบางบางอย่างที่มันอาจจะทำให้คุณครูคิดได้อีกแบบหนึ่งอ่ามีคุณครูบางท่านนะครับนำเสนอแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรคุณครูครับลองลองมองแบบนี้ คุณครูเขาบอกว่าคุณครูเขามองเป็นลักษณะของตัวเลขที่ข้ามกันไปนะครับเอาสามไปคูณ อ่า อ่าตัวตัวนี้โทษทีครับ เขาคุณครูเขามองเป็นลักษณะการก้าวกระโดด แบบอีกแบบหนึ่งยังไงนะคุณครูครับ ตัว ตัว ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของการคูณ คูณห้าเนาะคุณครูเนาะผมว่าจะคูณถูกใช่ไหม แล้วก็สามไปตัวนี้คุณครูก็อาจจะมองว่ามันเป็นสามคูณเก้า ใช่ไหมครับเป็นลักษณะของสามคูณเก้าก็เป็นการคูณมา ทีนี้ถ้าเรามามองตัวนี้นะครับว่า สิบห้าน่าจะคูณอะไรอีกซึ่งมันอาจจะไม่เพียงพอที่ให้คุณครูพิจารณาอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปว่าวิธีการนี้ก็มองไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนว่าจะตอบอย่างไรฉะนั้นถ้าคุณครูลองมาค่อยๆพิจารณาใหม่อีกทีนะครับคุณครูก็จะเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างคุณครูลองดูตัวนี้นะครับถ้าผมเอาหนึ่งกับสามมารวมกัน มันจะได้แค่สี่ใช่ไหมครับแต่เราต้องการห้าคุณครูลองค่อยๆดูนะ เราเอาห้ากับสามที่เป็นตัวเลขบนล่างมาลองรวมกันมันจะได้แปดซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเก้าคุณครูสังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นตัวเลขที่เหลืออีกหนึ่งมันถึงจะกลายเป็นตัวเลขที่อยู่ถัดไปของตัวด้านบน ถ้าเราเอาเก้ากับสิบห้ามารวมกันมันจะได้ยี่สิบสี่โอเคไหมครับแล้วคุณครูก็จะต้องบวกหนึ่งมันถึงจะกลายเป็นตัวนี้อ่าโอเคไหมดังนั้นเป็นไปได้ว่าถูกต้องไหมครับเป็นไปได้ว่าตัวข้างบนก็คือพวกเนี้ยนะครับตัวข้างบนพวกเนี้ย หรือที่เราเรียกว่าตัวเศษอ่าสวัสดีครับคุณครูเปรมปิยพัฒน์นะครับอ่าคุณครูมาดูตัวเศษหรือตัวด้านบนครับอ่าตัวด้านบนเราเรียกว่าตัวเศษใช่ไหมครับวิธีการหาก็คือตัวที่อยู่ถัดไปเนี่ยมันจะหาได้จากการเอาเศษบวกส่วน แล้วคุณครูเอาไปบวกหนึ่งครับอ่าโอเคไหมครับยกตัวอย่างเช่นเราต้องการเลขห้าคุณครูมองครับหนึ่งกับสามรวมกันเป็นสี่คุณครูบวกอีกหนึ่งจะกลายเป็นเลขตัวถัดไป ทันไหมครับเพราะฉะนั้นห้ากับสามที่รวมกันจะกลายเป็นแปดคุณครูบวกอีกหนึ่งครับจะกลายเป็นเก้ามาเขียนไว้ในตัวถัดไป ตัวเลขตัวนี้รวมกันเป็นยี่สิบสี่คุณครูบวกอีกหนึ่งเนาะ จะกลายเป็นยี่สิบห้าช้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้คุณครูเอามารวมกันเพราะฉะนั้นคำตอบที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับมันก็ควรจะเป็นตัวเลขก็คืออะไรครับการเอาตัวเลขก็คือเลขอะไรเอ่ยเอายี่สิบห้านะครับบวกยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกหนึ่งนั่นเองอ่าสวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาร่วมด้วยวันนี้สิบกว่าท่านรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับยี่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดแล้วคุณครูบวกหนึ่งคำตอบมันจะต้องได้ห้าสิบสามใช่ไหมครับ อ่าคำตอบมันจะต้องเป็นห้าสิบสามครับดังนั้นไม่ข้อขอไข่ก็กอไก่แน่ๆที่คิดไว้ในในใจมีคุณครูหลายๆท่านตอบขอไข่เข้ามาแล้วขอบคุณด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าขอไข่เราหายังไงครับเอ้ยไม่ใช่หมายถึงด้านล่างครับโทษที ด้านล่างหรือขอไข่ที่คุณครูหาเนี่ยนะครับมันมาได้ยังไงครับเจ็ดสิบห้าอ่าถ้าคุณครูลองสังเกต ตัวส่วนนะครับ นะคุณครูลองสังเกตตัวส่วนตัวนี้ นะ ลักษณะของวิธีการนะครับพิจารณาคุณครูลองเอาตัวเลขที่อยู่ตรงสีผมเอาเป็นสีอะไรดีสีแร่ๆก็แล้วกันนะมันแร่เกินไป <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ครับคุณครูลองดูเลขหนึ่งครับ ถ้าคุณครูลองมองลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับฟันทะแยงลงมาคุณครูน่าจะเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างถูกต้องไหมครับห้าคุณครูลองมองความสัมพันธ์แบบฟันทะแยงลงมาแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเลขเก้าคุณครูลองมองความสัมพันธ์ฟันทะแยงมาที่เลขยี่สิบเจ็ดคุณครูจะเห็นว่าตัวที่เป็นตัวเศษ ตัวส่วนนะครับหมายถึงคำตอบของเราที่เป็นตัวส่วนนะ อ่าตัวส่วนนั้นจะได้หาได้จากเศษนะครับที่อยู่ก่อนหน้าแล้วคุณครูต้องเอาไปคูณเลขอะไรเอ่ย อ่าคุณครูต้องเอาไปคูณเลขสามครับตรงนี้เห็นไหม คุณครูคูณสาม หนึ่งคูณสามกลายเป็นสามตัวข้างล่างห้าตัวนี้คูณสามจะกลายเป็นสามขอบคุณคุณครูก้อยด้วยนะครับตอบขอไข่กันเข้ามาแล้วตัวนี้คูณสามได้ยี่สิบเจ็ดโอเค โอเคนะครับผ่านไปคุณครูครับบ้านข้อนี้ตัวสุดท้ายหรือตัวเลขตัวสุดท้ายจะต้องเกิดจากการเอายี่สิบห้าไปคูณสามแน่ๆซึ่งคำตอบจะต้องเป็นเจ็ดสิบห้าครับตอบในช้อยข้อขอไข่นั่นเองอ่าโอเคนะครับงั้นคำตอบข้อนี้ไม่น่าจะยุ่งยากจนเกินไป เดี๋ยว แต่ประเด็นก็คือคุณครูเข้าใจหรือมองออกหรือเปล่าเพราะเพราะว่าบางคนเนี่ย ไปตอบในสิ่งที่มันไม่มีในช้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากคุณครูว่าจริงๆช้อยไม่น่าผิดหรอกแต่คุณครูลองมองในมุมอื่นด้วยถ้าถ้าสมมติมีคุณครูท่านอื่นที่อาจจะคิดเป็นแบบอื่นนะครับอันนี้ผมฝากไว้กันละกัน